สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนเย็นพี่น้องครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 วันนี้เขาดาวน์ <laughs> เขาดาวน์เด้อ เวลี่มือแรงครับ จะไป ส่วนเรื่องขามปี เมื่อกี้เพิ่งซื้อไอ้ไก่ซื้อหมูไปซอยเพิ่นอยู่วัด เห็นปู่อยู่นะครับท่านผู้ชม ไปตลาดกันเลย ซื้อไก่ซื้อหมูไปซอยเพิ่นอยู่วัดท่านผู้ชม เพิ่นจะมีงานเนาะครับเนาะ มื้ออื่นเช้าจะพาเอฟซีไปวัด
เอฟซีบ่อยากมาสวดมนต์ข้ามปี
<laughs> สวดมนต์ข้ามปี เพิ่งมาจากวัดเมื่อกี้นะครับผม ครับ แวะซื้อนะครับ ของมื้ออื่นจะไปทำบุญปีใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เลยแวะซื้อของตลาดพวกไก่พวกหมูนะครับ ไปซอยเพิ่นอยู่วัดนะครับผม จะพาไปบ้านมหานะครับ นี่ครับ <laughs> พี่สาวนอนเมื่อคืน ว่าผีอำมัน
เกือบตาย
ผีอำติ
แม่น
เอา <laughs> เอานะครับ จะเพิ่นจะกลับวันที่อะไรก่อน
วันที่ 5
วันที่ 5 โอ้ย งวดเมื่อกี้จังไดบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น เอานะพี่น้องเนาะ ความฝันนะครับผม มื้อคืนจังว่าเพิ่นว่าผีอำว่าซั่น เพิ่นว่าหำนะ ผีอำ ผู้หญิงนะครับ จะเป็นแม่ตู้หรือหยังว่าซั่น เพิ่นว่ามากับผู้ชายผู้บักใหญ่ว่าซั่น เพิ่นว่ามากอดคอเพิ่นนะ เพิ่นหายใจบ่ออก <laughs> เอานะครับ ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวจังใด พ่อใหญ่ ไอ้แม่ใหญ่เพิ่นมาบ่หรือจังใดนะครับ จะพาไปรับชมครับ มหานะครับ จาก กทม. นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นพี่ท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ อันนี้ของมหาเพิ่นเลี้ยง เพิ่นเอามานำคุณนะครับผม
เต่า
เต่า เต่ายังนี่ครับมหา
ซูกาต้าครับผม
เต่ายังก่อนครับ
เต่าซูกาต้า
เต่าซูกาต้า
เต่าแอฟริกา
เต่าแอฟริกา พี่มาเบิ่งกัน
เต่าไทย
นี่ครับ เพิ่นมีเต่า มีสามตัวคนนี้ท่านผู้ชม <laughs> คุณนะครับ อันนี้ยังก่อนน้องไม้
อันหนู
นี่ครับท่านผู้ชม
แกตบี้
หนูยังก่อน
แกตบี้
หนูแกตบี้ อ๋อ ตัวนี้เพิ่นคือนอนสบายแท้เนี่ย
นอนถ่า
นอนถ่าเป่า โอ้ เรื่องไหนพี่น้อง คือกระต่ายนี่ไหมท่านผู้ชมนะ อาบน้ำนี่เพิ่นจักมื้ออาบน้องไม้
สี่มื้อจ้ะ
สี่มื้อ
สามสี่มื้ออาบ
โอ้ สามสี่มื้ออาบเทื่อหนึ่ง คุณนะท่านผู้ชมเบิ่งเพิ่นนอนถ่าเป่า โอ้ นี่ครับ คุณนะครับ คือกระต่ายนี่ที่พี่น้อง บ่คือหนูเด้ คือกระต่ายนี่ไหม เออ
มาแล้ว
เอา นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันของมหา <laughs> มหาที่จริงเพิ่นว่าให้รอก่อน แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยว่าให้เพิ่นคำนวณให้ก่อนนะครับ หรือจังใดใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวให้มหาส่งมาให้อีก
ครับ
แต่ว่าคำนวณแล้วบ่
แต่ว่าคำนวณแล้ว เดี๋ยวสิส่งมาอันย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คำนวณ
จะกลับเมื่อใดก็
มื้ออื่น
กลับมื้ออื่น
ครับ
เออ
เช้า
ครับ เพิ่นจะกลับกรุงเทพฯมื้ออื่น มื้ออื่นจะกลับเลยว่า เอา เพื่อเอฟซีเพิ่นรอนะครับ จะให้มหาเพิ่นลงให้ก่อน
ครับ
เอาเขียนละว่า มหาทั้งหมดครับ ไปทั้งพี่นะครับ นะครับ อันนี้ลูกเขยเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นก็เป็นเซียนคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้กะเข้าตลอดเด้ มื้อแลงเข้าดาว <laughs>
นี่แหละครับ
โอ้ เพิ่นเขียนให้แล้ว
ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้งวดที่แล้ว
อันนั้นงวดที่แล้ว อันนี้ไม่ได้เขียนวันที่นะ แต่ว่า
แปด
งวดต่อไปนั่นนะครับ
ครับ อันนี้ 89 ตรงๆเนาะมหาเนาะ
ครับ
อันนี้มหาเขียนให้แล้ว
ให้แล้ว
มหาคำนวณแล้ว
งวดต้นปี
ที่จริงมหาว่าให้รอวันที่ 10 พุ้นเด้ <laughs> เนาะ เพิ่นว่าให้รอให้
แต่ก่อนวันที่ 10 ก็สิอันนั้น ให้ดีๆ มาก
เอาสิใกล้ๆ จากวันที่ 10 กว่าเนาะ
ครับ 10 กว่าเนาะ
จังส่งมา
ครับ
หรืออาจจะตรงตัวนี้ หรือจะมีเปลี่ยนบ่เนาะมหาเนาะ นี่ท่านผู้ชม
แต่นี่ก็คำนวณไว้ให้ก่อนแล้ว
เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้นะครับ 45 43 40 48 38 18 23 นะครับ สังเกตมหาเพิ่นวง เพิ่นจะเน้นให้แค่สองคู่นี่พี่น้อง
เน้น
38 กับ 23
แต่ก็บ่ประมาทนะครับ ก็
นะ นี่
ไว้น้อยนะ
ในเจ็ดคู่นี่เนาะมหา
ครับ คือจังซี่นะ
นี่
มันก็
ครับผม
นี่เนาะ
นี่ เห็นไหมครับ เอามหาจับให้ผมทั้งพี่นะ เออ จะให้เพิ่นใส่หันมาเป็นมหาหันหน้าพี่เจ้า เออ นี่ครับผม 89 ตรงๆ <laughs> เพราะว่าเพิ่นจะกลับแล้ว กลับกรุงเทพฯพรุ่งนี้พี่น้องนะครับ มื้อเช้ามาแล้ว เพิ่นเลยว่ายังทันได้คำนวณเด้เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าเอา
เออ เพิ่นมาไว
เออ มัน เออ
ครับ
ก็เลยว่า
ได้อยู่ครับ
หาเลยว่าเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นเด้อ มาหาว่าซั่นเพิ่นจะเฮ็ดไว้ถ่า
เอาเต่ากับนำมาหาคนบัดเนี่ย เพิ่นน่ะท่านผู้ชมเพิ่นนำมาหาเจ้าของเพิ่น
เดินตามนะครับ
มื้อแลงเข้าดาวกัน
ครับ
เดี๋ยวว่าจะไปเบิ่งพลุ
พลุ โอ้
เออ 6 ทุ่มมาจุดพลุจักหน่อยเนาะพี่วิน
หน้าบ้านเนาะ
เออ จุดพลุจักหน่อย
จุดเลย
จุดพลุเอาฤกษ์เอาชัยอยู่
เออ
ปีใหม่ครับ ดังเปรี้ยงป้างเลย
จะเข้าดาวกับนี่แหละครับ กับมหากับพี่วินนี่แหละครับ อยู่นี่แหละ มื้อนี้นะครับ
อะไร
เอาครับเนาะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ไปดูเต่าหน่อย มันออกไปแล้วไหมนี่
เอา เดี๋ยวให้มหาเน้นให้ก่อน
เออ
เน้นนี่บ่ครับผม
ก็
ตัวไหนละมหา
ที่
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนนะครับผม
มาจับที่รถนี้เหรอบอกพ่อไปดูสิ เอา โอ้ย โอ้ย คุณ โอ้ย หัวข่อย
เอาคนละมันต้องโกหกกันได้ยังของยัง
เอามือจับไม่นะปากกา งวดหน้าที่ 17 ได้พี่น้อง
หาเตาอยู่
นะครับ มหาเพิ่นให้มามี 45 นะครับ 45 43 นะครับ แล้วก็ 40 แล้วก็ 48 นะครับ แล้วก็ 38 18 23 นะครับท่านผู้ชม มหาเน้นที่ 38 โอ้ งาม 38 กับ 23 เป็นบนล่างเลยพี่น้องเด้อ กลับด้วย แต่ว่างวดที่แล้วนี่มาตรงๆ งวดที่แล้วมาตรงๆ เน้นสองคู่เนาะมหาเนาะ
38 กับ 23 ครับผม
ท่านผู้ชม
บ่ประมาทเนาะ
ครับผม บ่ประมาท
เอากันไว้นำครับ ที่เน้น
เอาเทียบชุดเก่า บ่ต้องกลับเด้ แต่ว่ามหาให้กันกลับไว้นำ
ครับ กันกลับไว้เด้อครับ บ่แม่นว่าตรงเด้
ครับ
ต้องมีกลับ มีบน
ครับ มีล่าง จับเลยครับมหา ชุดเก่า ชุดเก่าท่านผู้ชม ครับ โอ้ ถือว่า ถ้าเจ็ดคู่นี่ ถ้าเข้านี่ก็บ่หลายเด้เนาะมหาเนาะ
ครับ เล่นประมาณนี้แหละเนาะ
ครับผม เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ มหาเพิ่นให้ต่องวดเลยนะ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณ เพิ่นว่าลงให้ได้ แต่ว่าที่จริงเพิ่นว่าอยากจะรอกัน เพิ่นเลยว่าถ้าบ่าวเฒ่าจะเอาลงให้ก่อน ใกล้มื้อเพิ่นจะสรุปให้ จะมีเปลี่ยนแปลงบ่ จังรอเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าบ่เปลี่ยนแปลงก็คือตามนี้ เดี๋ยวจะย้ำให้ 45 43 40 48 38 18 23 เน้นที่ 38 กับ 23 นะ มหาจาก กทม. <laughs> เอาขอบคุณมหา ให้ได้โชคนำมหาเนาะ ในปีใหม่ครับ เอาไปเบิ่งมหาเพิ่น เพิ่นยากงาน ไปเบิ่งนำกัน เพิ่นเบิ่งเต่าพี่น้อง
เต่าลูกกระซ่า
เต่าหยังเกาะ เต่าลูกาซ่า
ย่างเขาได้เฮียนก็เป็น แต่นี่ก็ว่ามันออกไปข้างนอกก็นั่งหา
พาไปเบิ่งพี่แล้ว มักพี่แม่ มักหนูแคดดี้ เอ๊ะ มหาจับมาโซ่เนี่ย มหาจับให้เพิ่นเบิ่งนำเนี่ย คุณน่ะ
อุ้มได้เด้อล่ะครับ
โอ้ คุณน่ะ คุณน่ะ โอ้
อุ้มได้ครับ
หอมพร้อมเด้
คือแมว
คือแมว คือกระต่ายเนาะ
ครับผม หนูพับเด้ เออ บ่มีหางเด้ครับ
คุณนะครับ
เกิดมาบ่มีหาง
บ่มีหาง
ครับ เป็นหนูบ่มีหาง
เออ โอ้ย เพิ่นนี่ฮ้อง <laughs> เต้าหู้เพิ่นฮ้องท่านผู้ชม เพิ่นเห็นไอ้นั่นมาแล้วเพิ่นนั่นนะครับ เอานะครับ เพิ่นให้มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจออีกรอบนะครับ อันนี้มาหาจาก กทม. แม่หมู ไปเบิ่งพลุให้หน่อยเด้อ เออ มันบงนะครับ ซื้อพลุมาจุดเข้าดาวพี่น้องนะครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับ มา 89 ตรงๆ นะครับ งวดนี้มาหาเพิ่นให้ต่องวดเลยท่านผู้ชม 45 43 40 48 38 18 23 นะครับ เป็นบนล่างกลับตัวด้วยเด้อ เพิ่นเน้นให้คือ 38 กับ 23 นะครับ เจ็ดคู่พี่น้อง ถ้าเข้าถ้ามาตรงๆ ก็ถือว่าบ่หลายหรอกครับผม นะครับ พอดีเพิ่งกลับมานะครับท่านผู้ชมนะครับ แวะไปตลาดนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ปีใหม่ ปีใหม่ก็จะไปทำบุญปีใหม่นะพี่น้องครับ ไปซื้อไก่ซื้อหมูไปซอยเพิ่นอยู่วัดท่านผู้ชม มื้ออื่นก็จะไปตักบาตรนะครับผม ตักบาตร เพราะว่าซื้อไก่ซื้อผักซื้อหยังไปไว้วัดแล้วนะครับผม เอานะครับ ให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ให้รวยๆ ให้เฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชคสู่งวดเด้อพี่น้องเด้อ ในปีใหม่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ